สวัสดีครับ ผมก็ได้เห็นเรื่องราวของน้องตังตังนะครับที่ออกมาเล่าผ่านทางโซเชียลมีเดียของตัวเองว่าเขาเนี่ยอายุเพียงแค่ สามสิบ ต้นๆเอง แต่ก็เป็น Stroke นะครับมีลิ่มเลือดไปอุดตันส่วนหนึ่งของสมอง จนกระทั่งตอนนั้นเนี่ยพูดไม่ได้นะครับ อาการทั้งหมดเนี่ยเกิดตามหลังจากการติดเชื้อที่ปอดแล้วก็ลามไปสู่หัวใจ วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องนี้มาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกรณีของน้องเขานะครับแล้วเชื้อที่ติดเนี่ยมันน่าจะเป็นเชื้ออะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ต้องบอกนะครับว่ากรณี Stroke ของน้องเขาเนี่ยน่าจะเป็นจากการที่น้องเขาติดเชื้อนี่แหละครับแล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีนโควิดเช่นกันนะครับผมเห็นมีบางคนพยายามจะโยงนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับ อ่ะเริ่มเรื่องราวนะครับน้องตังๆเนี่ยเขาก็มีชื่อจริงว่าณัฐรุจีวิศวนาถนะครับเขาเกิดวันที่ หก สิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ตอนนี้ก็อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ แล้วน้องบอกว่า มีไปนอนโรงพยาบาลอยู่ทั้งหมด สอง อาทิตย์ ช่วงแรกที่ไปนอนเนี่ยมีอาการติดเชื้อที่ปอดข้างซ้าย แล้วก็มีน้ำอยู่รอบๆปอดนะครับ ตอนนั้นเนี่ยได้รับการบอกกล่าวว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้พูดชื่อว่าเป็นแบคทีเรียตัวไหนในข่าวนะครับ หลังจากที่มีการติดเชื้อที่ปอดไปแล้วเนี่ย เขาก็มีการทำเอ็กซเรย์ปอดครับ เอ็กซเรย์ทุกวันเนี่ยผ่านไปเพียงแค่ สี่ วันเท่านั้นเอง ขนาดของหัวใจเนี่ยมันโตขึ้นครับนะถ้าเราดูที่เอ็กซเรย์เนี่ยเราจะเห็นว่าจากวันที่หนึ่งที่เข้าไปนะครับ หัวใจยังขนาดปกติอยู่นะครับ แต่ก็มีฝ้าๆอยู่ที่ปอดข้างซ้ายนะครับพอผ่านไปวันที่สี่ปุ๊บขนาดของหัวใจโตขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ หัวใจก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลางของทรวงอกเรานั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งอันนั้นเนี่ยบ่งบอกถึงการทำงานของหัวใจที่มันแย่ลงนะครับทำให้มีการคั่งของเลือดอยู่ในหัวใจ โดยปกติหัวใจมันควรจะต้องบีบเอาเลือดที่อยู่ในตัวมันออกไปข้างนอกนะครับ ถูกไหมฮะ ถ้ามันบีบออกไปได้ไม่หมดเนี่ย มันก็จะมีการขยายตัวออกนะฮะ อันเนี้ยจะเรียกว่าภาวะหัวใจวาย แล้วน้องเขาเนี่ยนะครับก็ไปตรวจเลือด เจอว่ามีค่าการอักเสบที่เรียกว่า ซี อาร์ พี สูงถึง สองร้อยสิบสาม ซึ่งโดยคนทั่วไปเนี่ยมันควรจะต่ำกว่า ห้า ไม่ใช่เพียงแค่นั้นครับ มีค่าการอักเสบของ กล้ามเนื้อหัวใจที่เรียกว่า โทรโปนิน ไอ นะครับ ของน้องเขาเนี่ยสูงถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ คนทั่วไปก็อยู่ที่หลัก สิบ เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ถึงขนาดหมื่นอย่างเงี้ยนะ อันนั้นคือเยอะมากๆนะครับ แล้วหลังจากรักษาไปสักพักเนี่ย มันมีอยู่วันหนึ่งน้องเขาก็คุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่นะครับ คุยอยู่ดีๆก็รู้สึกเหมือนพูดไม่รู้เรื่องนะครับ คิดคำในหัวออกแต่มันพูดออกมาไม่ได้นะครับ คือน้องเขารู้เรื่องทุกอย่างแต่พูดไม่ได้ เขาก็เลยรีบวางสายจากเพื่อนครับ เรียกพยาบาลเข้ามาในห้อง แต่พอเรียกพยาบาลเข้ามาน้องเขาก็ไม่สามารถสื่อสารกับพยาบาลได้นะครับ คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่เขาพูดไม่ได้ น้องเขาเลยลอง เอ๊ะ ลองเขียนลองพิมพ์ให้ดูดีไหมนะครับ ก็พิมพ์เข้าไป เขาคิดว่าเขาพิมพ์ถูก แต่ปรากฏว่าไปรู้ทีหลังว่าไอ้สิ่งที่พิมพ์ออกมาเนี่ยอ่านไม่รู้เรื่องเลยนะครับ อ่านไม่รู้เรื่องเลย ตอนนั้นพยาบาลก็ตกใจและน้องเขาก็เริ่มแพนิคนะครับ คิดว่าตัวเองเป็นอะไรทำไมพูดไม่ได้นะครับ ก็เรียกหมอมาดูครับ หมอก็ส่งตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ สมองโดยด่วน ก็เจอว่ามี stroke อยู่บริเวณที่เกี่ยวข้องกับการพูดพอดีเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรบ้างนะฮะ แล้วโชคดีที่น้องเขาเนี่ย อาการดีขึ้นในวันนั้นครับ ค่อยๆเริ่มกลับมาพูดได้ แต่หมอก็จะต้องมีการตรวจอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ มีการให้ยาป้องกันการเกิดลิ่มเลือดแบบฉีด ซึ่งน้องเขาต้องฉีดทุกวันนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นยาชื่อว่าอีน็อกซาพารินนะครับ ก็ฉีดทุกวัน ร่วมกับมียากินเรื่องของหัวใจ ซึ่งน้องเขาก็ไม่ได้บอกไว้ว่ากินตัวไหนกันแน่นะครับ มีการตรวจหัวใจ ตรวจอัลตราซาวด์หัวใจที่เรียกว่า Echocardiogram นะครับ แล้วก็ตรวจอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ จนตอนนี้เนี่ยน้องเขากลับบ้านได้ แล้วก็เริ่มที่จะแข็งแรงขึ้น อย่างไรก็ตามครับ ระยะยาวก็คงจะต้องดูกันต่อไปว่าจะมีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่านะครับ อ่ะนี่คือเรื่องราวของน้องเขาทั้งหมด เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เป็นประเด็นไปนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เชื้อโรคแบคทีเรียที่สามารถทำให้เกิดปอดอักเสบได้นะครับ เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้ ในกรณีนี้ในกรณีที่คนคนนั้นไม่เคยมีโรคประจำตัวอะไรมาก่อน มีไหมครับ มี นะครับ ตัวที่เจอได้บ่อยที่สุดเลยตัวหนึ่งก็คือ Streptococcus pneumoniae หรือเราเรียกสั้นๆว่า Pneumococcus นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดอาการที่น้องตังๆเป็นได้ทุกอย่างเลยครับ ทั้งเรื่องของปอดอักเสบ น้ำที่อยู่รอบๆปอด แล้วก็ทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบด้วยนะครับ ถามว่าแบคทีเรียตัวอื่นที่ทำแบบนี้ได้มีไหม มีครับ แต่มันเจอยากกว่า เช่น Staphylococcus aureus นะครับ Streptococcus group A นะครับ Mycoplasma Chlamydia พวกนี้เป็นต้นมันสามารถทำให้เกิดอาการที่น้องเขาเป็นได้ แต่ว่าตัวที่เจอบ่อยแล้วก็เด่นที่สุดเนี่ยคือ Pneumococcus นะครับ Pneumococcus เนี่ยต้องบอกว่า มันมีความ เฉพาะอย่างหนึ่งก็คือ มันมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับ แล้วบางสายพันธุ์น่ะมันจะมีความรุนแรงมากเป็นพิเศษ เช่นสายพันธุ์ที่สาม ตัวนี้เนี่ยมันจะสร้างสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่า pneumolysin pneumolysin เนี่ยมันสามารถทำลายเซลล์ได้รวดเร็วมาก รวมทั้งเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจด้วย ก็สามารถทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบอย่างรุนแรงได้ แล้วก็เกิดในคนที่ไม่เคยมีปัญหา โรคประจำตัวใดๆมาก่อนก็ได้ นะครับ ก็ได้ เชื้อตัวนี้เนี่ย โดยทั่วไปยาฆ่าเชื้อทั่วๆไปที่เรามีในโรงพยาบาลสามารถจัดการมันได้ครับ แต่ปัญหามาอยู่ตรงที่ว่าบางทีต่อให้เราให้ยาตรงกับเชื้อตัวนี้ อาการอักเสบซึ่งเกิดจากเชื้อตัวนี้มันก็รุนแรงมากจนกระทั่งผู้ป่วยเนี่ยบางคนเสียชีวิตได้ บางคนก็รอดชีวิตแต่ว่าใช้เวลานานกว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ เรื่องนี้คือเรื่องที่ ถึงแม้ว่าเราจะให้ยารักษาตรงโรคแต่โรคมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับ ถามว่าไอ้เชื้อโรคตัวนี้มันได้มาจากไหนมันอยู่ที่ไหนนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในพวกเราเนี่ยในผู้ใหญ่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่แล้วอยู่ตรงจมูก นะครับอยู่ตรงจมูกแค่นั้นเลย แล้วถ้าโชคร้ายภูมิต้านทานของเราตกนะครับเช่นเราอดหลับอดนอน เราดื่มเหล้าเราสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า มันก็จะทำให้เชื้อพวกนี้สามารถเข้าสู่ทางเดินหายใจของเราได้หรือในคนที่มีการติดเชื้อทางเดินหายใจนำมาก่อนเช่นไข้หวัดใหญ่ อาร์ เอส วี Human Metapneumovirus นะครับหรือโควิดหรือตัวอื่นเช่น Parainfluenza virus Adenovirus พวกนี้เป็นต้นถ้ามีการติดเชื้อทางทางเดินหายใจมาก่อนมันจะทำให้เซลล์ทางเดินหายใจเนี่ยมันเสียนะครับเชื้อโรคตัวเนี้ย Pneumococcus เนี่ยมันสามารถที่จะ เห็นว่าเฮ้ย ก็ทางโล่งแล้วนี่ตอนนี้ไม่มีหน่วยป้องกันอะไรแล้วกำแพงพังแล้วมันก็สามารถบุกเข้าร่างกายได้ตรงๆนะครับนั้นในคนเราปกติเนี่ยบางคนมีอยู่แล้วในจมูกแต่คุณไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าภูมิต้านทานของคุณยังแข็งแรงอยู่นะครับ แต่เราจะเจอเยอะในเด็กมากกว่าผู้ใหญ่ครับในเด็กเช่นพวกเด็กที่ไป day care เนี่ยบางบางรายงานเนี่ยสูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของเด็กที่มีไอเชื้อนิวโมคอคคัสเนี่ยอยู่ที่ตัวแล้วไม่ก่อโรค จนกระทั่งวันไหนโชคร้ายนะครับเกิดสำลักเข้าไปเชื้อเข้าไปถึงทางเดินหายใจแล้วก็ปอดเนี่ยก็จะเกิดการติดเชื้อรุนแรงขึ้นมาได้นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลเป็นอย่างมากนะครับดังนั้นเราจำเป็นจะต้องรักษาร่างกายของเราให้แข็งแรงที่สุดนะครับวันนี้เนี่ยผมจะเน้นเฉพาะเชื้อนิวโมคอคคัสเพราะมันเป็นเชื้อที่เราทำอะไรกับมันได้มากหน่อยนะครับแล้วก็เป็นเชื้อที่น่าสนใจเพราะมันมีวัคซีนด้วยนะครับ อ่ะทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าเชื้อตัวนี้มันมีหลายสายพันธุ์มันมีสารเช่นนิโมไลซินที่ทำให้เกิดหัวใจอักเสบได้ปอดอักเสบรุนแรงได้ นะครับ มันยังมีสิ่งที่คุณต้องทราบอีกก็คือว่าแล้วอะไร ที่เป็นความเสี่ยงในการเกิดโรคนี้นะครับ โรคนี้เนี่ยเวลามันติดกันมันจะติดทางละอองฝอยหรือ droplet นะครับถ้าถ้าเกิดคุณไปอยู่ใกล้ๆคนที่เขาเป็นคุณอาจจะได้มันมานะครับส่วนได้มันมาแล้วคุณจะเกิดโรคหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นกับคุณได้มันมาแล้วคุณจะเป็นเลยแต่คุณจะต้องมีภูมิต้านทานที่อ่อนแอในช่วงเวลานั้นมันถึงจะเป็นมิฉะนั้นมันอาจจะมาเกาะอยู่ในจมูกของคุณซึ่งภาษาทางการแพทย์ การเกาะโดยที่ไม่ได้ทำให้เกิดโรคเนี่ยเราเรียกว่า colonization นะครับคือเกาะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนะครับถ้าเกิดคุณแข็งแรงก็ไม่มีอะไรมันอาจจะตายไปเองก็ได้หรือมันอาจจะอยู่อย่างนั้นกับคุณไปเรื่อยๆจนกระทั่งคุณอ่อนแอมันก็ออกฤทธิ์ขึ้นมานะครับนี่คือปัญหาของตัว pneumococcus ถ้าเกิดคุณไปเจอเด็กที่มาจาก day care ต่างๆนะครับสถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ยคุณอาจจะได้เชื้อตัวนั้นมาจากเด็กนะครับหรือคนป่วยคุณไปอยู่ใกล้คุณอาจจะได้มาส่วนคุณจะป่วยหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับตรงนี้เน้นย้ำอย่างหนึ่งนะครับ ความเสี่ยงที่จะเกิดโรคนะครับนอกเหนือจากภูมิต้านทานจะต้องมาเข้าใจว่าอะไรที่จำที่ทำหน้าที่กำจัดเชื้อนิวโมคอคคัสนะครับนิวโมคอคคัสนี่มันเป็นเชื้อที่มีแคปซูลอยู่รอบๆมันไอ้แคปซูลตัวนี้มันจะป้องกันไม่ให้เซลล์ร่างกายของเราเนี่ยไปกำจัดมันได้นะครับแต่ร่างกายเราก็จะฉลาดครับมันมีวิธีจัดการกับแคปซูลเช่นมีอิมมูโนโกลบูลิน จี เนี่ยไปคอยจับแคปซูลทำให้แคปซูลเนี่ยจากที่มันลื่นๆอย่างเงี้ยแล้วเรากะ กินมันไม่ได้เนี่ยนะครับพอโดนอิมมูโนโกลบูลินจับไปปุ๊บอ่าคราวนี้กินได้ละวิธีการฆ่าเชื้อแบคทีเรียแบบนี้ในร่างกายเราจะเรียกว่า opsonization นะครับ เซลล์ที่มากินมันก็จะเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวเช่น macrophage นะครับแล้วก็พวกนี้เนี่ย คนที่ไม่มีม้ามเนี่ยจะโชคร้ายเป็นพิเศษเพราะไม่สามารถกำจัดเชื้อชนิดนี้ได้นะครับการที่ไม่มีม้ามเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณจำเป็นจะต้องตัดม้ามเท่านั้นนะบางคนบอกเฮ้ยเอ่อ เกิดอุบัติเหตุอ่ะม้ามต้องตัดออกไปคุณก็เลยไม่มีม้ามอันนี้เป็นไปได้แต่บางคนเนี่ยมันจะมีโรคบางโรคที่ทำให้ม้ามเนี่ยมันเสียไปนะครับเช่นถ้าที่อเมริกาเนี่ยจะมีโรคชื่อ sickle cell anemia นะครับก็เป็นการที่เม็ดเลือดแดงเนี่ยมีรูปร่างผิดปกติลักษณะคล้ายเคียว แล้วเคียวเนี่ยมันก็จะไปอุดตันตามหลอดเลือดของม้ามทำให้ม้ามเนี่ยมันตายนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ไม่ได้ทั้งทั้งที่ม้ามมันยังอยู่ในร่างกายเราแต่มันทำหน้าที่ไม่ได้อันนี้เราจะเรียกว่า functional asplenia functional ก็คือเรื่องของหน้าที่ asplenia ก็คือไม่มีไม่มีม้ามนะมันแปลว่าคุณมีม้ามอยู่นั่นแหละแต่มันทำหน้าที่ไม่ได้นะครับนี่คือ functional asplenia นะครับ เราต้องการแอนติบอดีหรือ immunoglobulin G เราต้องการตัวที่มากินมันและเราก็ต้องการกำแพงป้องกันนะครับในที่นี้ก็คือเซลล์ของทางเดินหายใจนั่นเองถ้าเมื่อไหร่มันเสียคุณก็เกิดเรื่องขึ้นมาได้นะครับ นิวโมคอคคัสเนี่ย มันยังสามารถทำให้เกิดภาวะที่น่ากลัวอย่างหนึ่งนะครับในทางการแพทย์เราจะเรียกว่า Austrian Triad นะครับคือเป็นนายแพทย์คนหนึ่งชื่อโรเบิร์ตออสเตรียนเนี่ยเขาบรรยายลักษณะสามอย่างของเชื้อตัวนี้ไว้ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็คือมันทำให้เกิดปอดอักเสบ เยื่อหุ้มสมองอักเสบและ ลิ้นหัวใจอักเสบนะครับ pneumonitis หรือ pneumonia meningitis ก็คือเยื่อหุ้มสมองอักเสบและอันที่สามคือ endocarditis ก็คือเยื่อไอตัวลิ้นหัวใจมันอักเสบนี่คือภาวะที่แย่ที่สุดในกรณีนิวโมคอคคัสนะครับ โอเค ทีนี้มาเรื่องของการป้องกันละ คุณป้องกันได้เนี่ยนะฮะ ก็แน่นอนครับหลีกเลี่ยงคนที่เขาเป็นรักษาร่างกายให้ตัวเองแข็งแรงอยู่เสมอและอย่าไปใช้ยาเสพติดนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่สูบเข้าไปเนี่ยมันทำลาย เยื่อบุทางเดินหายใจคุณได้ทั้งนั้นการดื่มเหล้าเนี่ยก็จะมีปัญหา วัคซีนปัจจุบันแนะนำใครบ้างนะครับถ้าคุณอายุหกสิบห้าขึ้นไปแนะนำว่าฉีดตัวที่เรียกว่า Prevnar ยี่สิบนะครับหนึ่งเข็มจบเลย แต่ถ้าเกิดคุณอายุต่ำกว่านั้นเช่น สิบเก้าถึงหกสิบสี่ ปีคุณจะ ได้รับคำแนะนำให้ฉีดก็ต่อเมื่อคุณมีโรคประจำตัวเช่นมีโรคไตเรื้อรังโรคปอดโรคหัวใจเรื้อรังนะครับโรคตับเรื้อรังหรือคุณสูบบุหรี่หรือคุณดื่มเหล้าประจำพวกนี้ก็ต้องฉีดนะครับคนที่มีภาวะน้ำไขสันหลังมันรั่วนะครับที่เรียกว่า cerebrospinal fluid leak นะครับ ก็คือมันรั่วเนี่ยคุณจะต้องฉีดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะเข้าสู่สมองของคุณได้โดยตรงนะครับ เชื้อตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งซึ่งต้องฉีดก็คือคนที่มีการฝังเครื่องช่วยฟังที่เรียกว่า cochlear implant นะครับ พวกนี้ก็ต้องฉีด แต่ถ้าเกิดคุณอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีเนี่ย ก็อาจจะจำเป็นจะต้องฉีดในบางคนนะครับ เช่นเราจะมีวัคซีนป้องกัน เรื่องการติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ย ก็คือ ในเด็กจะมีวัคซีนชื่อว่า ไอ พี ดี นะครับ invasive pneumococcal disease ก็จะมีวัคซีนตัวนี้เหมือนกันนะครับ เชื้อตัวนี้เนี่ยมันติดเชื้อในกระแสเลือดได้ ในปอดได้ เยื่อหุ้มสมองได้ เข้าไปหัวใจได้ ไปได้ทุกที่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่อันตรายมากเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้มาถึงกรณีน้องตังๆนะครับ น้องตังๆเนี่ยอายุ สามสิบเอ็ด ปี ไม่มีโรคประจำตัวอะไรมาก่อน แล้วเมื่อกี้เราบอกว่า ไอ้วัคซีน Prevnar ยี่สิบ เนี่ยแนะนำให้คนที่เขามีโรคประจำตัวเท่านั้นที่ฉีด เอาแล้วถ้าเกิดฉันเกิดโชคร้ายเป็นแบบน้องตังๆขึ้นมาแล้วเป็นทุกอย่างอย่างเงี้ยทำไงอะนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ถ้าเกิดคุณอายุ สิบเก้าถึงหกสิบสี่ ปี แล้วคุณไม่มีโรคประจำตัวเนี่ยการฉีดวัคซีนตัวนี้ ยังไม่ได้ประโยชน์ขนาดเท่ากับคนที่เขามีโรคประจำตัวครับ ดังนั้นจึงไม่ได้มีคำแนะนำให้ไปฉีด แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะฉีดเพราะว่ากลัวคุณสามารถฉีดได้ครับหนึ่งเข็มจบเลยไม่ต้องมีการฉีดบูสต์หรืออะไรนะครับ ตรงนี้แล้วแต่แต่ละคนถ้ากลัวฉีดครับนะเพราะมันไม่เข้าใครออกใครนะครับว่าโรคนี้มันจะรุนแรงในใครบ้างนะครับ เนื่องจากว่าพันธุกรรมของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนพันธุกรรมอาจจะทำให้ตัวเองมีอาการรุนแรงจากเชื้อตัวนี้ได้นะครับ พวกนั้นคือเราไม่มีทางรู้นะครับ แต่ในอนาคตเราอาจจะพอมีทางตรวจระดับยีนที่ทำให้เรารู้ว่าคนไหนที่ไวกับเชื้อแบบนี้ เราก็จะเกิดอาการรุนแรงขึ้นมาได้ แล้วก็นำไปสู่คำแนะนำในด้านการฉีดวัคซีนต่อมาได้นะครับ อ่ะทีนี้เคลียร์แล้วนะว่าเชื้อตัวไหนที่ทำให้เกิดอาการแบบน้องตังๆได้ เข้าสู่หัวใจได้นะครับ เป็นปัญหาที่ปอดได้นะครับ ก็มีหลายเชื้อแต่เชื้อที่เน้นวันนี้คือ นิวโมคอคคัส เพราะมันเจอบ่อยที่สุดแล้วพอจะมีวิธีป้องกันที่ดีที่สุดนะครับ ต่อมาน้องเขาเป็น stroke ได้ไง เออคำถามนี้เด็ดแล้วนะครับ ต้องบอกว่า มันมีหลายเหตุผลที่น้องเขาจะเป็น stroke ได้นะ ขอเริ่มต้นที่บริเวณที่น้องเขาเป็น stroke ก่อนว่ามันอธิบายอาการที่น้องเขาพูดไม่ได้ได้ยังไงนะครับ โดยปกติเนี่ยสมองของเราด้านซ้ายนะครับ จะมีส่วนที่เรียกว่า inferior frontal lobe นะครับ ส่วน inferior frontal lobe ตรงนั้นจะมีบริเวณหนึ่งเราเรียกว่า Broca's area นะครับ Broca's area จะไปตรงกับเซลล์สมองนะครับ สมองเนี่ยจะแบ่งเป็นโซนหลายๆโซนเลยเต็มหมด เราจะเรียกว่า Brodmann area นะครับ Brodmann area ก็จะมีเยอะแยะไปหมด แต่ตรง Broca เนี่ยจะเป็น Brodmann area สี่สิบสี่ กับ สี่สิบห้า อยู่ข้างซ้ายนะครับ แล้วตรงนี้แหละครับที่มันเป็นศูนย์ควบคุมการเปล่งคำพูดออกไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีสโตรกตรงนี้ใช่มันขาดเลือดมีอะไรไปอุดตันหลอดเลือดตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ไม่สามารถพูดได้นะครับ เช่นน้องเขาคิดบอกว่า เอ้ยคำว่าปากกาเนี่ยเขารู้นะและนี่คือปากกาคิดในหัวได้แต่มันพูดออกมาไม่ได้ มันเออ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พูดไม่ได้ เขียนพิมพ์ก็ก็พิมพ์ออกมาเป็นคำอะไรก็ไม่รู้นะครับ อาจจะพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด grammar นะครับ พิมพ์แล้วอ่านไม่ออกนะครับ อันเนี้ย ก็จะเกิดจาก stroke ในส่วนนี้ได้เหมือนกันนะครับ น้องเขาถือว่าโชคดีที่มีเฉพาะบริเวณนี้เท่านั้นที่มันเสียไป แล้วบริเวณอื่นๆเนี่ยไม่เสีย นะครับ บริเวณอื่นของสมองยังปกติดีอยู่นะครับ บริเวณนี้เนี่ยมันเป็นส่วนปลายของหลอดเลือด ซึ่งถ้ามันเป็นการอุดตันตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแค่บริเวณเล็กๆ แล้วโชคดีที่น้องเขาเนี่ยเริ่มอาการดีขึ้นในวันนั้นนะครับเริ่มอาการดีขึ้นในวันนั้น ตอนนี้พอเรารู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงไหนของสมองของเรานะครับ แล้วอาการมันเข้าได้กับเรื่องนี้นะครับ ก็คือภาวะที่เราเรียกว่า Broca's aphasia นะครับ คือการที่เราพูดไม่ได้จากการที่ส่วนควบคุมสมองที่เรียกว่า Broca's area เนี่ยมันเสียไปนะครับ การที่เราพูดไม่ได้หรือพูดผิดพูดเพี้ยนเนี่ยมันมีอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณเป็นตรงไหนของสมอง เช่น transcortical aphasia นะครับ conduction aphasia หรือจะเป็น Wernicke's aphasia พวกนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็ให้หมอเขาเป็นคนดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีวิธีในการแยกแต่ละอย่างนะครับ แต่วันนี้ของน้องเขาน่าจะเป็นเรื่องของ Broca's aphasia มากที่สุด เออ แล้วทำไมเป็นได้ เมื่อกี้ยังไม่บอกเลยนี่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ มีเหตุผลที่ทำให้น้องเขาเป็นได้หลายอย่าง อย่างแรกนะครับ ในช่วงที่มีอาการหัวใจเนี่ยมันบีบตัวไม่ดีนะครับ มันสามารถเกิดลิ่มเลือดขึ้นมาในห้องหัวใจได้ โดยทั่วไปเนี่ยครับ เลือดของเราอ่ะ ถ้ามันอยู่นิ่งๆ มันจะแข็งตัวนะครับ ถ้ามันมีการไหลเวียนมันจะไม่แข็งตัว แต่ในกรณีของน้องเขาเนี่ย เนื่องจากหัวใจทำงานไม่ได้ เพราะมันอักเสบใช่ไหมครับ การบีบตัวมันควรจะบีบแบบนี้ แต่ถ้าเกิดมันบีบได้แค่นี้ เลือดมันก็ค้างอยู่ในหัวใจ พอมันค้างอยู่นานๆมันสามารถเกิดไปเป็นลิ่มเลือดได้นะครับ และลิ่มเลือดตรงนี้ถ้าโชคร้ายมันสามารถหลุดปุ๊บไปที่สมองเราได้เลย นะครับ เราจะเรียกภาวะนี้ว่า cardioembolic stroke นะครับ คือมันมีลิ่มเลือดอยู่ตรงนั้น แล้วมันก็ลอยไปอุดพอดี ซึ่งอันเนี้ยเวลาที่เราทำ echo หรือทำอัลตราซาวด์หัวใจเราอาจจะพอเห็นได้ แต่ไม่ได้ทุกเคสที่เราจะเห็นนะครับอ่าไม่ได้ทุกเคส แล้วการทำ echo เนี่ย หรือการทำอัลตราซาวด์หัวใจ เราไม่ได้ตรวจหาแค่เรื่องนี้อย่างเดียวนะครับ เราตรวจหาอีก สองสาม อย่าง อย่างแรกก็คือการทำงานของหัวใจมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วตรงไหนที่มันเสียไปบ้างนะครับเออมันไปตรงกับบริเวณหลอดเลือดตรงไหนหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันตรงกับบริเวณหลอดเลือดอันนี้อาจจะมีหลอดเลือดมันอักเสบหรือมันตันไป แต่ถ้ามันทั้งทั้งหัวใจทำงานไม่ได้เลยเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเป็นปัญหาที่หลอดเลือดแหละ แต่เป็นปัญหาที่กล้ามเนื้อหัวใจตรงๆทั้งอันมันเสียพร้อมกันนะครับอ่ะก็ดูเรื่องของการบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจ ดูว่าตรงไหนมันเสีย ดูว่ามีลิ่มเลือดตรงนั้นไหม และอีกอย่างหนึ่งก็คือดูว่า ลิ้นหัวใจเนี่ยมีการติดเชื้อไหม เพราะว่าเมื่อตะกี้ที่ผมเล่าไปนะครับ Streptococcus pneumoniae หรือ Pneumococcus เนี่ยสามารถทำให้ลิ้นหัวใจมันเกิดการติดเชื้ออักเสบได้นะครับ แล้วพอมันติดเชื้ออักเสบเป็นไงครับ ไอ้ส่วนที่มันติดเชื้อนี่มันอาจจะหลุดลอยไปอุดตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ของน้องเขาเนี่ยคิดว่าไม่น่าใช่ภาวะนี้ เพราะถ้าเป็นภาวะนี้ขึ้นมาจริงหนักกว่านี้อีกนะครับ เหตุผลอื่นนอกเหนือจากอันนี้มีอะไรบ้าง มีอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเป็นกรณีที่เกิดจากลิ่มเลือดเหมือนกันนะ สมมุติบางคนเนี่ย เขาจะมีรูติดต่อระหว่างหัวใจห้องขวาและห้องซ้าย เราจะเรียกว่า พี เอฟ โอ Patent Foramen Ovale นะครับ Foramen Ovale เนี่ยเป็นช่องรูรูหนึ่งซึ่งเชื่อมระหว่างหัวใจห้องซ้ายและห้องขวา ซึ่งโดยปกติเนี่ยไอ้รูเนี่ยมันมีอยู่ในเด็กในครรภ์แต่โตขึ้นมันจะปิดไปเอง อย่างไรก็ตามครับบางคนมันไม่ปิด พอมันไม่ปิดมันเป็นรูอย่างเงี้ย แล้วมันเสี่ยงอะไร มันเสี่ยงตรงที่ว่าถ้าเกิดเรานอนป่วยในโรงพยาบาลแล้วไม่ได้เคลื่อนไหวนะครับ อาจจะเกิดลิ่มเลือดขึ้นมาในระบบหลอดเลือดดำที่ขา แล้วมันลอยไปไหนครับ ลอยกลับสู่หัวใจห้องข้างขวา ซึ่งโดยทั่วไปอ่ะมันจะต้องผ่านไปที่ปอดนะครับ ผ่านไปที่ปอดเพื่อฟอกเลือดแล้วก็นำกลับสู่หัวใจห้องซ้าย ไอ้ลิ่มเลือดพวกนี้ก็จะติดค้างอยู่ในปอด ไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาอะไรขนาดนั้น ยกเว้นว่าก้อนลิ่มเลือดมันใหญ่มากๆ อาจจะทำให้เกิดปัญหาอุดตันหลอดเลือดปอดแล้วอันนั้นแย่ได้ แต่ในบางคนครับ คือเนื่องจากมันมีรูอยู่ที่ห้องหัวใจเชื่อมระหว่างซ้ายและขวา มันแทนที่จะไปปอดมันเข้ารูเนี้ยทะลุไปหัวใจห้องซ้าย หัวใจห้องซ้ายบีบตัวปุ๊บมันก็ขึ้นไปที่สมองได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งซึ่งลิ่มเลือดมันจะขึ้นไปที่สมองได้เหมือนกันนะครับ แล้วการทำ Echocardiogram ก็สามารถบอกภาวะนี้ได้นะฮะ อย่างไรก็ตามครับ มันมีกรณีพิเศษ ที่ลิ่มเลือดเนี่ยมันสามารถไปสมองได้จากระบบหลอดเลือดดำโดยที่ไม่ต้องผ่าน เอรู พี เอฟ โอ นี้ได้ด้วยนะครับ คือบางคนเนี่ยมันจะมีคำว่า shunt นะครับ shunt หมายความว่าหลอดเลือดดำกับหลอดเลือดแดงอ่ะมันเชื่อมกันตรงๆนะครับ โดยที่ไม่ผ่านหลอดเลือดฝอย นะครับ หลอดเลือดฝอยนี่ขนาดเล็กที่สุด หลอดเลือดดำมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ โดยทั่วไปถ้าเกิดหลอดเลือดใหญ่ก็คือแดงกับดำมันเชื่อมกันตรงๆ แล้วลิ่มเลือดก้อนใหญ่ๆมา สามารถผ่านหลอดเลือดขนาดใหญ่ไปหลอดเลือดขนาดใหญ่อีกอันหนึ่งได้ ไปหลอดเลือดแดงปุ๊บหลอดเลือดแดงไปที่สมองได้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าภาวะมี shunting นะครับ ถ้าไม่มี shunt หมายความว่าหลอดเลือดดำกับหลอดเลือดแดงมันจะมีตรงกลางก็คือเป็นหลอดเลือดฝอย ซึ่งมันเล็กเกินกว่าที่ลิ่มเลือดจะผ่านไปได้นะครับอ่ะดังนั้นคนไหนที่มี shunt เนี่ยก็อาจจะเจอภาวะนี้ได้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งครับที่น่าจะเป็นไปได้มากก็คือ ภาวะ ที่ลิ่มเลือดเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายโดยเฉพาะในคนที่มีการอักเสบในร่างกายครับ น้องเขามีการติดเชื้ออย่างรุนแรง แล้วอาจจะทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายสูง ซึ่งหลักฐานคือค่า ซี อาร์ พี ของน้องเขาเนี่ยสูงถึง สองร้อยสิบสาม ทั้งๆที่มันควรจะต่ำกว่า ห้า แปลว่าในร่างกายมีการอักเสบเยอะ เวลาที่เรามีการอักเสบเยอะนั้น จะทำให้เราเนี่ยมีการแข็งตัวของเลือดที่ มากขึ้นครับ แล้วนี่แหละที่ทำให้เกิด ลิ่มเลือดอุดตันในสมองได้ครับ นั้นมีหลายเหตุผลนะครับที่น้องเขาจะมีลิ่มเลือดอุดตันในสมองได้นะแต่อย่างไรก็ตามครับอาการของน้องเขาเนี่ยดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ตอนคลิปที่น้องเขาออกมาพูดเนี่ยดูท่าทางค่อนข้างกลับสู่ภาวะปกติแล้วนะฮะถ้าเกิดว่ามันเป็นเชื้อตัวนิวโมคอคคัสจริงๆแล้วรักษาจนกระทั่งมันดีขนาดที่น้องเขาออกมาพูดได้เรื่องอาการ stroke หายเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่าระยะยาวไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับน่าจะดีด้วยซ้ำไปนะฮะ น่าจะดีขึ้นด้วยซ้ำไป ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องเขาต้องออกจากโรงพยาบาลแล้วต้องกินนะครับอันแน่นอนก็ต้องมียาโรคหัวใจนะครับยาโรคหัวใจก็คือยาที่เกี่ยวข้องกับการบีบตัวของหัวใจที่มันทำหน้าที่ไม่ดีนะครับเช่นกลุ่ม angiotensin converting enzyme inhibitor นะครับกลุ่ม angiotensin receptor blocker หรือกลุ่มใหม่ก็คือ angiotensin receptor กับ neprilysin inhibitor นะพวกนี้ไม่ต้องจำชื่อนะครับมันจะแปลกๆหน่อยนะครับ กลุ่มหลังเนี่ยคือกลุ่มที่เราเรียกว่า angiotensin receptor neprilysin inhibitor หรือ เอ อาร์ เอ็น ไอ กลุ่มนี้เนี่ยมันจะมียาตัวหนึ่งชื่อ sacubitril valsartan นะครับสองตัวผสมกันนะครับก็ช่วยในกรณีนี้เหมือนกันนะครับอาจจะต้องมีการให้ยาป้องกันลิ่มเลือดอย่างที่น้องเขาฉีดตัวหนึ่งน่าจะเป็นยาอีน็อกซาพารินเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือดนะครับ แล้วของน้องเขาเนี่ยถ้าเป็นจากการติดเชื้อระยะยาวเนี่ยก็สามารถหยุดยาพวกนี้ได้นะ เออไม่จำเป็นต้องให้ไปยาวๆเพราะว่ามันเหตุของมันก็คือการติดเชื้อมันหายไปแล้ว นะครับหายไปแล้วแล้วมันจะไม่เป็นอีกยกเว้นว่าหมอเขาไปตรวจเจอให้มันมีอะไรอย่างอื่นอีกเช่น กล้ามเนื้อหัวใจยังกลับมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันยังมีโอกาสที่จะมีลิ่มเลือดอยู่ในหัวใจได้นะอาจจะต้องให้ยาพวกนี้ไปก่อนก็ได้หรือไปเจอว่ามีภาวะการแข็งตัวของเลือดผิดปกติซึ่งถ้าจะไปตรวจแบบนั้นเนี่ยจะต้องตรวจตอนที่หยุดยาไปแล้วจะตรวจตอนที่ใช้ยาอยู่เนี่ยมันไม่ได้นะครับใช้ยาอยู่เนี่ยผลที่ตรวจออกมามันจะเป็นผล ที่แปลผลไม่ได้มากกว่านะครับ ดังนั้นมียาเรื่องหัวใจยาสโตรกเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็แน่นอนครับอาจจะต้องมีการออกกำลังกายที่เรียกว่า cardiac rehab เพื่อให้หัวใจมันกลับมาทำงานได้อย่างเดิมเหมือนปกตินะครับ ตรงเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือวิธีในการดูแลนะครับของน้องตังๆเนี่ยเขาก็น่าจะ แก้ไขทุกอย่างได้อย่างดีนะครับแล้วก็น่าจะกลับมาแข็งแรงดังเดิมได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะครับเพราะว่าน้องเขาต้องทำงานพิธีกรแล้วก็มีการใช้คำพูดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วหลังจากนี้ถามว่าแล้วแล้วยังไงต่อนะครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยอันเนี้ยต้องบอกว่าสมมุติมันเป็นจากนิวโมคอคคัสจริงๆนะ มันเป็นได้ยากมากเลย คือนี่เรียกว่าแจ็คพอตที่มีอาการขนาดนี้นะครับ แต่คนที่แจ็คพอตก็อาจจะกลัวแล้วเฮ้ยต่อไปฉันจะเป็นอีกหรือเปล่าถ้ากลัวมากๆเนี่ยต้องบอกครับว่าการฉีดวัคซีน Prevnar ยี่สิบเนี่ยอาจจะช่วยคุณได้เพราะว่าเวลาที่คุณติดคุณติดหนึ่งสายพันธุ์นะแต่ Prevnar ยี่สิบเนี่ยมีอีกยี่สิบสายพันธุ์นะครับคุณอาจจะติดหนึ่งในนั้นนะแต่อีกสิบเก้าตัวคุณยังไม่เคยติดมาก่อนถ้าคุณไม่เคยติดอีกสิบเก้าตัวมาก่อนข้างหน้าคุณเจอคุณอาจจะติดสักตัวหนึ่งในนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นวัคซีนนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ ผลข้างเคียงของวัคซีนตัวนี้ไม่มีอะไรเลย มีแค่ปวดนะครับ ปวดบริเวณที่ฉีดแค่นั้นแหละส่วนใหญ่แล้วก็มีไข้ในบางคนนะครับ เท่านั้นเลย ดังนั้นค่อนข้างที่จะมีประโยชน์จริงๆนะครับ ดังนั้นโดยสรุปนะครับของน้องตังๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นจากการติดเชื้อแบคทีเรียอะไรมาสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมีหลายตัวที่ทำให้เป็นอาการแบบน้องเขาได้อย่างที่เล่าไปตอนต้นคลิป แต่ตัวที่เด่นๆแล้ววันนี้อยากจะทำให้ทุกคนรู้จักก็คือตัวชื่อว่า Pneumococcus เพราะมันมีวัคซีนนะครับสำหรับคนที่อายุ หกสิบห้า ไปแล้วแนะนำว่าให้ฉีด ถ้า สิบเก้าถึงหกสิบสี่ มีโรคประจำตัวเยอะๆนะครับ สูบบุหรี่ดื่มเหล้า โรคตับ โรคไต โรคความดันที่มันคุมไม่ได้นะครับ โรคหัวใจ โรคปอดอย่างเงี้ย อาจจะต้องฉีด ถ้ามีภูมิต้านทานบกพร่องอันนี้ต้องฉีดแน่ๆอยู่แล้วนะครับ โรคนี้บางคนมีอยู่ในจมูกอยู่แล้วนะครับ จะเกิดอาการก็ต่อเมื่อคุณมีอาการอ่อนแอลง เช่นไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับ หรือว่าใช้ชีวิตอย่างสุดโต่ง หรือมีการติดเชื้อไวรัสในทางเดินหายใจมาก่อน ก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อตัวนี้ได้ง่ายมากขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ